Every time I need the Heimlich, throw that to the side.
โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ไอ ดี Super Master แปดสิบเก้า ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์หรือว่า ไอ ดี ตัวร้ายของ KORNSUS นั่นเองนะครับผมทุกคนแล้วในวันนี้ ผมก็จะมาทำการเสริมแกร่งให้กับ ไอ ดี ของผมอีกด้วยการปั้น Ranger ตัวนี้อีกหนึ่งตัวขึ้นมาเพื่อแบกทีมแล้วก็เป็นทางด้านเลมแห่ง collabo Re:Zero นะครับผมทุกคนผมขอเกริ่น story ของคลิปนี้ก่อนเลยละกันนะก็คือเลมเนี่ยนะมันเป็นหนึ่งใน Ranger สาม collabo ที่แข็งแกร่งที่สุดในเกม LINE Rangers ในตอนนี้นะวันที่ผมทำคลิปนะครับผมทุกคน damage จัดจ้านพลังแฝงโหด แล้วผู้เล่นระดับสูงเนี่ยทุกคนต่างใช้งานมันไม่ว่าจะเป็นในทีมโจมตี และในทีมป้องกันหรือว่าจะเป็นการลงด่านเนี่ยคือ Ranger ตัวนี้โชว์ฟอร์มเทพออกมาได้ทุกโหมดเลยก็ว่าได้นะครับผมทุกคนผมก็ยังงงอยู่นะคือ Ranger ตัวนี้เนี่ยมันโหดมากขนาดนี้ แล้วทำไมเราถึงไม่ปั้นมัน สอง ตัวขึ้นมาเพื่อแบกทีมล่ะอ่าแล้วในวันนี้ผมก็จะมาทำการปั้นมันให้เป็น สอง ตัวนะครับผมทุกคนแต่ว่าในตอนนี้ผมเนี่ยนะมีเลี้ยวนาดเพียงแค่ สิบสี่ ตัวเท่านั้นนะครับผมทุกคนแล้วก็เป็นทางด้านเลี้ยวนาด Ultra ทั้งหมด สิบสอง ตัวนะคือเราต้องการกบอีก แปด ตัวเท่านั้นในการที่จะปั้นเลมให้ตัน แล้วก็เอามาแบกทีมในคลิปนี้นะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอทำการเสกรูบี้ก่อนเลยละกันนะแล้วในตอนนี้ผมก็มีรูบี้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนก็คือผมเนี่ยไม่ได้เสกมาแต่ผมเนี่ยแค่ login ในระบบ Android เฉยๆนะครับผมทุกคนก็คือในระบบ Android ของผมเนี่ยก่อนหน้านี้ผมได้ทำการเติมรูบี้ไปประมาณ หนึ่งแสน รูบี้นะแต่ว่าในตอนนี้ใช้จนเหลือประมาณ เก้าหมื่น รูบี้ได้แล้วนะครับผมทุกคนไม่ว่าเกมเนี่ยจะอัปเดตอะไรมาคือกอซุดแม่งพร้อมปะทะทุก collabo พร้อมปะทะ Ranger แสงมืดทุกตัวในเกมนะครับผมทุกคนด้วยรูบี้ เก้าหมื่น รูบี้นะเดี๋ยวผมก็ขอทำการเปิดกาชาล่ากบก่อนเลยละกันนะเป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือได้กบ Ultra แค่ แปด ตัวเท่านั้นก็สามารถปิด job แล้วก็อัพเลมได้แล้วนะครับผมทุกคนโอเค เฮ้ยก็กบแดงธรรมดามาแบบนี้ผมมองว่าไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะผมทุกคนก็ขออีกแค่เจ็ดตัวเท่านั้นอุ้ยกบเก้าดาวสวยจัดโอเคแล้วเราก็ได้กบเอ่อ hyper มานะกบ hyper เนี่ยผมเก็บเอาไว้อัพ Ranger แสงมืดเดือนหน้านะครับผมทุกคนได้ข่าวว่าเก่งได้ข่าวว่าโหดแต่ว่าในตอนนี้เราได้กบ Ultra มาเพิ่มอีกสามตัวนะครับอ่าในตอนนี้ผมน่าจะมีกบประมาณ สิบสี่ สิบห้า ตัวได้แล้วนะครับผมทุกคนสำหรับทางด้านกบ Ultra เดี๋ยวเราลุยต่อเลยละกันเปิด เปิด เปิดโอ้โหแม่งสวยซะยิ่งกว่านางฟ้า ก็บอกเลยนะครับผมทุกคนว่าเป็นผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจนะเดี๋ยวผมจะทำการเปิดอีกหนึ่งครั้งนะครับผมทุกคนแล้วเราก็ใช้คะแนนกบเลี้ยวนาดในเอ่อคะแนนกบฟรีเนี่ยเปิดเอากบ แล้วในตอนนี้ผมก็ได้กบครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนแต่ว่าผมเจอปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นนะก็คือผมเนี่ยจะเอามันให้กลายเป็นร่าง Ultra หรือว่าเอามันให้กลายเป็นร่าง hyper ดีนะครับผมทุกคนเพราะว่ามันดีคนละแบบมาร่าง Ultra นี่ก็คือจะ cooldown ไวแล้วก็ช่วยปัดเป่ากระเด็นกระจุยกระจายเลยนะครับผมทุกคนในตอนนี้ผมก็ได้ทำการปั้น Ranger ตัวเลมจนตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนแล้วส่วนร่าง Ranger ที่ผมจะเลือกเนี่ยผมจะทำการเลือกเป็นร่าง hyper นะเพราะว่าร่าง hyper เนี่ยมันมีพลังแฝงแล้วก็ความสามารถ hyper สุดโกงอยู่นะครับผมทุกคนเอาไว้แก้ทาง Ranger สายไหวพริบทุกชนิดเลยอ่าแล้วในตอนนี้บอกเลยนะครับผมทุกคนว่าเรามีเลม ตัวแบกพระนครถึง สอง ตัวเดี๋ยวเราไปไล่หวดคนในพิวโอ้โหสภาพทองของ KORNSUS ตอนนี้ เหลือทอง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม โอ้โห แม่งไม่คุ้มว่ะ รูบี้ ไอ โอ เอส แม่งหายากด้วยนะผมทุกคน วันนี้มีเท่าไหนผมก็เอาเท่านั้นละกัน แล้วทีมแรกที่ต้องเจอก็เป็นทางด้านเลเวล Legend เก้าสิบ รูปโปรไฟล์เอ็ดเวิร์ดหนอนแมลงนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราก็ทำการคิวทีมนี้เลยละกันนะ โอ้โห ทองเราไม่พอซื้อไอเทมนะครับผมทุกคนแล้วมีหลายคนถามนะว่าทำไมผมไม่เอาเพชรม่วงไปซื้อในร้านค้ากิวตอนนี้ผมกำลังเก็บเอาไว้ซื้อหินปลุกพลังอยู่นะครับผมทุกคนเพื่อเอาไปทำ Ranger ธาตุแสงมืดไปร่างเก้าดาวในเดือนหน้านะ ผมก็เลยแบบไม่อยากใช้เท่าที่ไม่จำเป็นนะครับผมทุกคนอ่าในตอนนี้มีเท่าไหนผมขอเล่นเท่านั้นละกันนะทีมเราปั้นมาซะโหดขนาดนี้จะแพ้ทีมไหนง่ายๆหรอเดี๋ยวรอชมละกันในเกมนี้อุ้ยไม่เป็นไรนะผมทุกคนเรามีไอเทมสองเมล็ด คือเราต้องใช้ให้คมจริงๆนะผมทุกคนเราต้องเลือกเลยว่าถ้าเกิดตัวบินมาชิดบ้านเนี่ยเราจะใช้อะไรนะระหว่างพัดกับไอเทมโล่นะผมทุกคนแต่ในจังหวะนี้ผมขอเลือกไม่ใช้เลยสักอัน ให้ทีมเราโชว์พลัง damage อันจัดจ้านหน่อยเฮ้ยดูดิเอออุ้ยตัวตัวบินเขาเขาโดนอะไรแล้ววะอุ้ยเราไม่มีตัวกันบินนะครับผมทุกคนแต่จังหวะนี้ทีมเราก็กำลังที่จะยัดเยียดความพ่ายแพ้กับเขาได้นะครับผมทุกคนโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้ไอเทมเลยนะครับผมทุกคนเกมนี้ผมรู้สึกอะไรไปเองหรือเปล่านะ ผมรู้สึกเหมือนว่าตัวบินของเขามันบินช้ายังไงไม่รู้นะครับผมทุกคนแล้วเกมต่อไปที่เราต้องเจอ ก็เป็นทางด้านรูปโปรไฟล์โดเรมอน โอ้โห นี่นะครับ Ranger ที่เราสามารถแก้ทางได้ก็เป็นทางด้านไวท์เชฟซูชิแล้วก็ไอไอนะผมทุกคนแล้วก็เป็นทางด้านเอมิเลียนะด้วยความสามารถ hyper ของเลมสองตัวของผม แต่ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับผมทุกคนเพราะว่า Ranger ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นตัวตึงตัว meta หมดเลยนะในเกมนี้อ่ะเดี๋ยวรอชมแล้วกันว่าเกมนี้เรามีไอเทมแค่สองชิ้นเราจะสามารถต่อกรกับทีมของเขาได้หรือเปล่านะครับผมทุกคนก็แผนของผมในคลิปนี้นะครับผมทุกคนก็คือผมเนี่ยใช้ Ranger ตัวเลมเนี่ยปัดให้ Ranger ฝั่งตรงข้ามเนี่ยกระเด็นกลับไปรัวๆเลยนะครับผมทุกคนผมไม่รู้นะว่าเกมนี้จะได้ผลหรือเปล่านะเพราะ Ranger ฝั่งตรงข้ามเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเหนือกว่าเรามากนะครับผมทุกคนแต่ว่าในเกมนี้ผมยังเชื่อมั่นในพลังตัวเทพเจ้าแห่งการ bug อย่างตัวเลมนะผมทุกคนคือมันโหดทุกโหมดจริงๆอะเลมอะอ่ะและในตอนนี้หลายคนก็คงคิดว่า Ranger ตัวไอเนี่ยมันเป็น Ranger ที่เฟี้ยวแล้วแต่ว่า Ranger ตัวเลมเนี่ยมันเกิดมาเพื่อแก้ทาง Ranger ตัวไอนะครับผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวรอชมเลยแล้วกันในเกมนี้โอ้โหบวกกันอย่างเดือดนะผมทุกคน Ranger ทีมผมเนี่ยก็มีความรู้สึกเหมือนว่าจะเสียเปรียบหรือเปล่าโอ้โหชิบหายแล้วโดนโดนไอเทมแช่แข็งมานะครับผมทุกคนเราต้องจ่ายไอเทมโล่ไปซึ่งไอเทมโล่เรามีอันเดียวเกมหน้านี่คือเราไม่มีใช้แล้วนะครับผมทุกคนแล้วในเกมนี้ Ranger ของทีมเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโชว์ฟอร์มเทพออกมาได้นะครับผมทุกคนก็คือเลมเราเนี่ยปัดหมดไม่สนลูกใครนะครับผมทุกคนและสุดท้ายเนี่ยพอเขามากองกันที่บ้านแล้วก็จ่าย damage รวบทีเดียวแตกหมดทุกตัวเลยนะครับผมทุกคนเกมนี้เราก็ได้รับชัยชนะไปนะแล้วทีมต่อไปที่จะต้องเจอนะครับผมทุกคนก็เป็นทางด้านเลเวล Legend สี่สิบแปด นะทีม Black Shadow น่าจะใช่นะครับผมทุกคนก็คือทีมของเขาเนี่ยนะ Ranger ค่อนข้างน่ากลัวศักยภาพค่อนข้างน่ากลัวเลยนะครับผมทุกคนแต่ที่น่ากลัวกว่าคือทองของเราเนี่ยเหลือ สอง ร้อยเก้าสิบสาม แต่ว่าผมจะไม่ขาย Ranger ด้วยนะครับผมทุกคนผมไม่ขายอะไรทั้งนั้นนะผมถือว่าการที่เรามีไอเทมน้อยเนี่ยมันคือสีสันของคลิปนี้นะครับผมทุกคนโอกาสแพ้ของเราเนี่ยค่อนข้างสูงนะถ้าเกิดแพ้ก็ถือว่าได้แจกคะแนนคนไทยไปนะครับผมทุกคนในเกมนี้เดี๋ยวรอชมเลยแล้วกันว่า Ranger เราเนี่ยสามารถโชว์ฟอร์มแชมป์ออกมาได้หรือเปล่านะครับผมทุกคนด้วยไอเทมชิ้นเดียวของเราจะสามารถต่อกรกับทีมของเขาได้หรือไม่ในเกมนี้อ่าแล้วในตอนนี้โอ้โหเลมเขาแม่งปัดแม่นกว่าว่ะเลมเรามันทำไมวะมันไม่โชว์ฟอร์มแชมป์ออกมาเลยเกมนี้อ่าเกมนี้แพ้ไม่แปลกนะผมทุกคนเมื่อกี้ผมสังเกตเลยเหมือนว่าเลมเขาเนี่ยแม่งปัดคมกว่าเยอะเลยอ่ะเฮ้ยทางที่ใส่เกียร์ดาบน้ำแล้วนะผมว่าผมรับคมดาบมาดีแล้วนะในเกมนี้อ่าก็น่าจะโดนยัดเยียดความพ่ายแพ้ไปตามระเบียบนะครับผมทุกคน แล้วทีมต่อไปที่เราต้องเจอก็เป็นทางด้านเลเวล Legend เก้าสิบสอง นะครับผมทุกคนก็บอกเลยนะว่าเกมนี้เราไม่มีทองเราก็ไม่เอาไอเทมไปนะผมทุกคนเพราะว่าวันนี้ตอนนี้ผมจะโชว์ฟอร์มเทพของทีมผมออกมาให้กับทุกคนได้ดูว่าทีมผมเนี่ยมันได้พัฒนาขึ้นมาขนาดไหนหลังจากได้เลมตัวนี้มาเสริมทัพนะครับผมทุกคนโอ้โหแม่งโดนพวกซ้อมยับเลยว่ะอ่าในตอนนี้เฮ้ย Ranger ทีมเราแม่งแลดูฟอร์มใช้ได้อยู่นะในเกมนี้นะอ่ะเราก็น่าจะสามารถยัดเยียดความพ่ายแพ้กับเขาได้นะผมทุกคนเฮ้ยทำไมมันเขาแลดูเหมือนสวนเรากลับมาได้เหมือนกันนะผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวรอชมแล้วกันนะเลมเนี่ยนะมันเป็น Ranger ที่เอาไว้แก้ทางพวกเอเลนเอาไว้แก้ทางพวกตัวที่มันกระโดดเข้ามาใส่นะผมทุกคนแล้วเอเลนก็สามารถแก้ทางตัวเลมได้เหมือนกันนะวิธีเดียวที่หยุดเอเลนที่กระโดดเข้ามาในกองทัพของเราได้ก็คือเอาเลมมาปัดนนั่นเองนะครับผมทุกคนอ่าเอเลนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะฟอร์มแชมป์มากในตอนนี้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเจอปัดไปติดหน้าป้อมแบบนี้แล้วเจอ Ranger ผมหนึ่งกองทัพแบบนี้โอกาสรอดเท่ากับศูนย์นะครับผมทุกคนแล้วในเกมนี้เราก็สามารถยัดเยียดความพ่ายแพ้กับทางด้านทีมปิกาจูไปนะครับผมทุกคนอ่าแล้วทีมต่อไปที่เราต้องเจอผมขอโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายเอ้าทีมนี้ก็เป็นทางด้านเลเวล Legend แปดสิบห้านะครับผมทุกคนอ่าพักนี้นะอัลเบลโดเนี่ยคือคนที่ไม่มีเอเลนค่ะมาใช้กันค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมทุกคนคือสามารถใช้ทดแทนเอเลนได้แต่ผมเนี่ยยอมรับเลยนะว่าในตอนนี้เนี่ย ต่อให้ใช้ทดแทนเอเลนได้ก็ไม่ได้โหดกว่าเอเลนนะเพราะเอเลนตอนนี้แม่งโคตร top form อ่ะอ่ะเดี๋ยวรอชมแล้วกันว่าในเกมนี้เราจะสามารถยัดเยียดความพ่ายแพ้กับทีมของเขาได้หรือเปล่านะครับผมทุกคนอ่ะเกมนี้อุ้ยเลมช่วยกันปัดหน่อยเลมมันจะมาแล้วเพื่อนอุ้ยมันมาแล้วเพื่อนเลมตายแล้วเกมนี้ตึงจัดก็โดนโดนอัดบ้านนะโอกาสแพ้เราสูงมากนะครับผมทุกคนคือต่อให้ทีมเนี่ยโอ้โหเรียบร้อย combo ล้างปางกูยอมกูยกธงขาวเกมนี้โอ้โห bot แม่งยังโหดเลยอ่ะอ่ะก็ยอมนะครับผมทุกคนเกมนี้นะเพราะว่า bot ทีมเขาเนี่ย top form จริงนะครับผมทุกคนคือแบบใช้ไอเทมได้อย่างเฉียบคมมากแล้วเกมสุดท้ายที่เราต้องเจอนะก็เป็นทางด้านเลเวล Legend แปดสิบเจ็ดนะครับผมทุกคนทีมนี้ผมบอกเลยว่า ไม่น่าจะเป็นเรื่องยากนะเพราะว่า Ranger เก้าดาวของเขาเนี่ยเอามาใช้เพียงแค่หกตัวเท่านั้นนะครับผมทุกคนนะเดี๋ยวรอดูเลยละกันว่าในเกมนี้ Ranger ทีมเราต่อให้ไม่เอา item ไปน่าจะสามารถต่อกรกับทีมของเขาได้หรือเปล่านะผมทุกคนเลมสองตัวต้องโชว์ฟอร์มแชมป์แล้วแหละเลมเนี่ยมันเป็น Ranger ที่เก่งมากนะในในทีมป้องกันเนี่ยโอ้โหผมว่าผมอาจจะเอาเลมสองตัวไปใส่ไว้ในทีมป้องกันแต่ผมไม่รู้จะถอดตัวอะไรออกดีนะครับผมทุกคนอ่านในตอนนี้ โอเค เลมปัดหน่อยปัดหน่อยบากงบากิอุ้ยโดนเต็มๆนะผมทุกคนเมื่อกี้เหมือนหายไปหลายกระจุกเหมือนกันนะแต่ว่าเลมมันโดน skill ง่ายจังวะโอ้โหพอไม่ใช่เก้าดาวผมมีความรู้สึกมันนิ่งง่ายเหลือเกินนะสำหรับทางด้านเลมนะอ่ะเดี๋ยวรอชมแล้วกันเกมนี้ต้องดูกันยาวๆอ่ะเฮ้ย Ranger เราโชว์ฟอร์มหน่อยเพื่อนโชว์ฟอร์มหน่อยอู้เกมนี้ผมไม่รู้จะสามารถยัดเยียดความพ่ายแพ้กับเขาได้หรือเปล่านะเพราะว่าเอมิเลียเขาเนี่ยก็เหลือหนึ่งกองทัพเหมือนกันและเอมิเลียเราทำอะไรอยู่รีบคิวฝั่งตรงข้ามหน่อยในตอนนี้เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยฟอร์มเขาโหดจริงว่ะเฮ้ย โอ้โหยอมยอมยอมเกมนี้ฟอร์มฟอร์มโหดฟอร์มโหด โอ้โหโอเค สวนหน่อยเล็มเล็มปัดสวนหน่อยเออโอเค combo เราติดแล้วนะครับผมทุกคนก็คือเล็มปัดปุ๊บแล้วเอเลนกระโดดใส่ตามเฮ้ยอย่าสวนอย่างนี้ดิอย่าตึงได้ปะพี่ขอถือว่าพี่ขออย่าตึง โอเคครับเกมนี้ เชี่ยมึงเอาไงวะคือ Ranger ฝั่งตรงข้ามเนี่ยผมยอมรับเลยนะเกมนี้โอ้โห Ranger เราแม่งก็ล้มกระจายเหมือนกันนะผมทุกคน Ranger ฝั่งตรงข้ามกูเอาละเครื่องกูจะอยู่หรือจะไปนะผมทุกคนเกมนี้แต่ถ้าจะแพ้ก็ขอให้แพ้เลยนะผมทุกคนถ้าเกิดจะชนะก็รีบสวนหน่อยโอ้เลมแม่งยืนนิ่งเป็นแก๊งเลยว่ะเลมมันโดนอะไรวะเลมทีมผมนะโดนบาวมายากลโอ้โหบาวมายากลแม่งฟอร์มโหดจัดเลยอ่ะ ก็เกมนี้ พูดตรงๆต้องยอมนะครับผมทุกคนคือเลมทีมเราเนี่ยหนึ่งกองทัพ ไม่รู้แม่งโดนอะไรว่ะกระเด็นรัวๆเลยนะผมทุกคนผมเห็นเนี่ยบาร์มายากลและโชว์ฟอร์มแชมป์มากในทีมป้องกันนะคือแบบฟอร์มแบบโคตรแชมป์ไม่รู้จะแชมป์ยังไงแล้วนะครับผมทุกคนคือแม่งปัดกระเด็นปัดกระเด็นปัดกระเด็น stun เลมผมแม่งเออเลยนะผมทุกคนไม่รู้โดนอะไรบ้างนะแต่รู้แค่ว่า เกมนี้ย่อยยับนะครับผมทุกคนก็ผลประกอบการของคลิปนี้นะบอกเลยว่าเลมสองตัวเนี่ยอาจจะไม่ work ในทีมโจมตีเดี๋ยวผมเนี่ยขอไปใส่ในทีมป้องกันก่อนละกันนะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีใครมีเลมสองตัวนะครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะ